การขัดก็คือวางใบให้แนบๆนะครับใบขัดของเรามีหน้าเล็กอยู่แล้วนะครับ สวยงาม นะครับสวยงามสวยงามสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับผมนะครับช่างหนุ่มนะครับประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมคลิปเมื่อวานที่ได้ใช้กาพ่นสีนะครับ airbrush แบบไร้สายนะครับซ่อมสีเฉพาะจุดตรงนี้นะครับและตอนนี้ก็ผ่านนะครับมา1คืนนะครับ ก็มาถึงช่วงเช้าสายๆนะครับผม เราจะมาขัด เก็บงานกันนะครับผมเราจะมาขัดสีเก็บงานกันนะครับในบริเวณที่เราซ่อมเฉพาะจุดไว้นะครับว่านะครับบริเวณที่ขัดนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยต่อหรือผิวแลกเกอร์นะครับผม มันจะกลับมาสวยงาม ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับดูจากชิ้นงานนะครับสีเบื้องต้นอ่ะ ที่ก่อนทำน่ะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีการซ่อมแซมนะครับจำลองว่ามีการซ่อมแซมในจุดนี้นะครับผมแล้วเราจะมาขัดเก็บงานเพื่อจะ ส่งงานกันนะครับผมว่าบริเวณนี้เราจะขัดได้ดีมากน้อยสักแค่ไหนเดี๋ยวไปดูวิธีการขั้นตอนกันเลยครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมในงานขัดลักษณะแบบนี้นะครับผมกระดาษทรายครับผม กระดาษทรายจะเลือกใช้เป็นเบอร์ 1,500 นะครับผมแล้วก็กระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับ ซึ่งเราจะทำการขัดน้ำนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือ แผ่นอะคริลิกนะครับผมตัดตามขนาดหรือจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็เราจะขัดด้วยการขัดน้ำนะครับอันนี้คือน้ำเปล่านะครับอันนี้คือน้ำเปล่านะครับแล้วสุดท้ายแล้วหลังจากขัดกระดาษทรายเสร็จนะครับ เราก็จะตามด้วยการขัดเงานะครับด้วยยาขัดเบอร์หนึ่งนะครับพร้อมกับเครื่องขัดโรตารี่นะครับผมในงานนี้มันเป็นแผลเล็กผมขอเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กนะครับผมเป็นยี่ห้อสปาร์ต้าระบบโรตารี่นะครับหรือจะเปลี่ยนหัวเป็น DA ก็ได้ในตัวเดียวกันนะครับพร้อมกับฟองน้ำนะครับที่มีความหยาบหน้าแข็งเอาไว้สำหรับขัดหยาบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยครับเบื้องต้นนะครับผมเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1,500 นะครับรองด้วยแผ่นอะคริลิกเพื่อจะขัดผิวส้มตรงนี้ให้มันเรียบก่อนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ฉีดน้ำ แล้วก็เริ่มขัด ในบริเวณที่เป็นผิวส้มนะครับ ขัดเบาๆนะครับผมขัดเบาๆนะครับ แผ่นอะคริลิกนะครับหรือจะเป็นฟองน้ำเนื้อแข็งก็ได้นะครับคุณผู้ชม แผ่นอะคริลิกเนี่ยข้อดีของแผ่นอะคริลิกคือมันจะช่วยบดผิวส้มนะครับให้เรียบตึงนะครับ ผิวทุกผิวทุกผิวเม็ดทุกเม็ดนะครับมันจะเรียบตึงด้วย ความที่เป็นความแข็งของแผ่นอะคริลิกนะครับ เดี๋ยวเราจะขัดตรงที่มันเงาๆเนี่ยครับให้มันหายเงานะครับแล้วก็บริเวณขอบที่มันเป็นขอบรอยต่อเนี่ย เราก็จะขัดด้วยนะครับขัดให้กลืนที่มันเป็นละอองของ แลกเกอร์นะครับเราก็จะขัดให้มันเรียบไปด้วยกัน เทคนิคการซ่อมสีเฉพาะจุดนะครับจริงๆแล้ว มันซ่อมได้เป็นบางสีบางจุดบางชิ้นงานนะครับมันไม่ได้ซ่อมได้ทุกจุดทุกแผลเสมอไปนะครับ มันอาจจะมีขอบขาดบ้างนะครับหรือสีบริเวณที่ซ่อมมันมีความเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ ถ้าให้เทียบระหว่างงานซ่อมสีเฉพาะจุดกับงานพ่นเต็มชิ้นนะครับงานพ่นสีเต็มชิ้นนะครับงานก็จะออกมาดีกว่าละเอียดกว่าเรียบร้อยกว่านะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเช็ดแห้งดูก่อนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นว่ารอยต่อตรงนี้ไม่มีความเงานะครับรอยต่อตรงนี้ไม่มีความเงานั่นแปลว่านะครับรอยต่อแลกเกอร์ตรงนี้ไม่ขาด นะครับรอยต่อแลกเกอร์ตรงนี้ไม่ขาดแบบนี้เวลาเราขัดสีมาเนี่ยผิวมันจะเรียบเนียนเรียบกลืนกันดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ขัด ด้วย รองด้วย แผ่นอะคริลิกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาขัดแต่งเก็บด้วยมืออีกทีนึงนะครับก่อนหน้านี้ตรงนี้เราลูบกระดาษทรายเบอร์ 1,200 ไว้นะครับเราต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ 1,500 เนี่ยมาลูบ เพื่อที่จะล้างของคมของกระดาษทรายเบอร์ 1,200 ก่อนหน้านะครับก่อนที่เราจะพ่นสีลงมานะครับ หลังจากขัดเบอร์ 1,500 เสร็จนะครับผมเราก็จะไปขัดต่อจบด้วยกระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับ โอเค ครับแล้วเราก็ไปต่อกระดาษทรายเบอร์ 2,000 ได้เลยนะครับเราจะไปต่อด้วยกระดาษทรายเบอร์ 2,000 กันต่อกันเลยครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับผมว่าตรงนี้ที่เป็นรอยต่อของแลกเกอร์เนี่ยไม่มีความเงานะครับไม่มีความเงาแสดงว่าแลกเกอร์กับพื้นผิวเนี่ย นะครับมันได้ซึมผ่านเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับแบบนี้นะครับเวลาขัดสีมานะครับรอยต่อก็จะมองไม่เห็นนะครับผมมันก็จะเนียนกลมกลืนมากๆเลยนะครับ ขัดเบอร์ 2,000 กันต่อเดี๋ยวเราไปขัดสีกันเลยครับ ถ้าอยากจะขัดสีลงไวลงง่ายนะครับก็ไปต่อด้วยเบอร์ 3,000 ก็ได้นะครับหรือจะไปต่อด้วยเบอร์ 5,000 ก็ได้นะครับผม มันก็จะขัดลบรอยกระดาษทรายได้ง่าย ก็ลูบเบาๆนะครับ เบอร์ 2,000 ลบเบอร์ 5,000 นะครับ ระวังระวังนะครับผม ระวังขอบมันทะลุเหมือนก่อนที่เราจะซ่อมสีนะครับ แจ้งให้ทราบนะครับผมนี่คือเป็นงานที่เราจำลองเหตุการณ์สถานการณ์ขึ้นนะครับ ถ้าพี่น้องยัง ไม่เห็นคลิปในขั้นตอนงานซ่อมนะครับ ย้อนนะครับคลิปวิดีโอกลับไปดู ที่โพสต์ไว้นะครับ ก่อนหน้านะครับผมท่านจะได้เห็นทุกขั้นตอนนะครับ เวลาซ่อมสีนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้าง โอเค หลังจากหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว เราไปขัดสีกันเลยครับ ขัดสีนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องนี้นะครับ อย่างที่แจ้งมาก็ใช้ยาขัด ใส่ลงไป แค่นี้นะครับ แล้วก็เอามาถูนะยาขัดไอ้นี้ผมผสมน้ำมานะครับ เพื่อให้มันเหลวมันบีบง่ายนะครับ ที่จริงยาขัดมีความข้นมากๆอ่ะแล้วก็เปิดรอบ เกลี่ยน้ำยาก่อนนะครับ เกลี่ยน้ำยาให้ทั่วๆก่อน แล้วเราค่อยเร่งรอบการขัดขึ้นไปนะครับ เครื่องตัวนี้เวลาผมขัดเนี่ย รอบมันค่อนข้างจะเบามากๆนะครับ ผมก็จะเร่งไปเบอร์6หรือเบอร์7เลยนะครับ เครื่องนี้มีอยู่7 speed นะครับ เครื่องนี้มีอยู่7 speed เราขัด รอบเร็วก่อนนะครับ เพื่อจะลบเส้นกระดาษทรายหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยลดรอบลงมาเพื่อดึงเงานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพื้นผิวที่เรา ซ่อมเฉพาะจุดก่อนหน้านะครับ มันจะเนียนกลมกลืนไปกับผิวเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับ การขัดนะครับ วิธีการขัดก็คือวางใบให้แนบๆนะครับ ใบขัดของเรามีหน้าเล็กอยู่แล้วนะครับ เราอย่าไปเอียงไปตะแคงนะครับ ผมวางขัดให้แนบๆวางหน้าขัดให้แนบๆขัดไปเรื่อยๆนะครับ หลังจาก ที่ขัดไปได้สักพักนะครับ ผมยาขัดเริ่มหมด แล้วเราค่อยลดรอบลงมานะครับ ลดรอบลงมาช้านะครับ อาจจะเป็นรอบ3หรือรอบที่4นะครับ ผม เพื่อ จะ ดึงเงา กลับขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ปิดเครื่อง ไปเอาผ้ามาเช็ดน้ำยาออกดูกันครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับรอยต่อของกระดาษทรายของ รอยแลกเกอร์ไม่มีเลย นะครับ สวยงาม นะครับสวยงามสวยงาม รอยต่อของแลกเกอร์ตรงนี้นะครับที่พ่นจบไว้เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยต่อได้เนียนมากๆนะครับต่อได้เนียนมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับการขัดกระดาษทรายก่อนหน้านะครับผม การขัดกระดาษทรายก่อนที่เราจะพ่นสีลงไปนะครับเราขัดกระดาษทรายเบอร์ 1,200 ออกมานะครับในบริเวณถึงตรงนี้นะครับแต่เวลาเราพ่นแลกเกอร์มาน่ะเราไม่ได้จบค่อมรอยกระดาษทรายนะครับเราจะอยู่ภายในรอยกระดาษทรายเบอร์ 1,200 เพราะฉะนั้นนะครับน้ำของแลกเกอร์เนี่ยมันก็จะเชื่อมลงไปในรอยเส้นของกระดาษทรายเบอร์ 1,200 ทำให้ผิวนะครับผมมันเรียบเนียนไม่เกิดการแยกชั้นนะครับแล้วเราก็ยังมีการ โปรยทินเนอร์ 2K ในบริเวณนี้นะครับเพื่อให้มันไล่ แลกเกอร์ที่มันเป็นละอองสากๆนะครับให้มันกดลงไปในรอยกระดาษทรายเบอร์ 200 มันจึงได้ผลงานที่สวยเรียบเนียนแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ช่างหนุ่มโอเคครับผมก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องมากๆนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปตรงนี้นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมจัดทำจัดสร้างขึ้นนะครับจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับสายร่วมอาชีพหรือว่าพี่น้องที่ทำงาน DIY ทำงาน ทำกับรถตัวเองนะครับที่เก็บเกี่ยวหาความรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับหวังว่านะครับคลิปผมนะครับจะมอบประโยชน์ ให้พี่น้องนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคลิปดีๆมีสาระแบบนี้นะครับ กดถูกใจกดติดตามไว้นะครับที่ช่องช่างหนุ่มนะครับผมถ้าใครชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์งานขัดเคลือบสีรถยนต์เทคนิค ระดับช่างมืออาชีพนะครับ ผมจะทำคลิปวิดีโอแบบนี้อัปโหลดลงในช่องอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องผู้ที่เริ่มฝึกหัดทำสีรถยนต์ขัดเคลือบสีรถยนต์นะครับได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หาความรู้ไปด้วยกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนที่เก่งที่สุดรอบรู้รอบด้านนะครับผมก็ยังเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์หาความรู้ใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆที่จะมาต่อยอดคุณภาพงานของผมเพื่อพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและในขณะเดียวกันนั้นนะครับเวลาผมได้เทคนิคอะไรมาใหม่ๆนะครับผมก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อจะอัปโหลดลงนะครับหนึ่งนะครับเพื่อตัวผมเองจะได้ดูย้อนหลังนะครับว่าในช่วงเวลานั้นๆของชีวิตนะครับผมว่าประสบการณ์ที่เรามีในช่วงเวลานั้นๆอยู่ระดับไหนพอเวลาผ่านไปนะครับผมก็จะได้ย้อนกลับมาดูนะครับผมว่าในช่วงเวลานั้นเราอยู่ประมาณนี้แล้วอีก 2-3 ปีผ่านไป <laughs> คุณภาพของเรามันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลงหรือว่ามันเท่าเดิมจะได้เอาไว้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับด้านงานขัดเคลือบสีงานซ่อมสีรถยนต์นะครับก็จะได้มีแนวทางนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ เพื่อจะเอาไปประกอบอาชีพหรือจะเอาไปทำงานแก้ปัญหางานของท่านนะครับ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคุณผู้ชมถ้าชื่นชอบงานซ่อมสีงานขัดเคลือบสีรถยนต์นะครับกดติดตามช่องช่างหนุ่มไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับช่างหนุ่ม สวัสดีครับ